สวัสดีครับพบกับช่องสาระฟุตบอลในวันที่ 4 กันยายนคริสตศักราช 2021 นะครับ ทั้งไกลทั้งแม่นนายด่านอิหร่านขว้างบอลเกิน 80 หลาครับ เกินช็อตน่าฮือฮาในเกมฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกนัดที่อิหร่านเจอกับซีเรีย หลังจากที่อลิเรซา เบราวานนายด่านอิหร่านขว้างบอลได้ไกลเกิน 80 หลา แถมยังปาได้แม่นอีกต่างหาก อลิเรซา เบราวานผู้รักษาประตูทีมชาติอิหร่านขว้างบอลจากหน้าปากประตูของตัวเองไปไกลได้ถึง 80 หลาในระหว่างเกมฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม A นัดที่อิหร่านเปิดบ้านเจอกับซีเรียเมื่อพฤหัสบดีที่ 2 กันยายนที่ผ่านมา จังหวะดังกล่าวเกิดขึ้นในนาทีที่ 67 ซึ่งเป็นตอนที่อิหร่านนำอยู่แล้ว1-0 โดยที่ตอนนั้นซีเรียดันขึ้นสูงเพื่อหวังที่จะตีเสมอให้ได้แต่บอลมันไปเข้ามือของเบราวานและตอนนั้นเขาก็มีผู้เล่นคนหนึ่งของอิหร่านที่ยืนอยู่ในฝั่งของซีเรียพอดีเมื่อเห็นโอกาสทองแบบนั้น เบรานวานเลยตัดสินใจขว้างบอลเปิดเกมอย่างรวดเร็วซึ่งนอกจากจะขว้างได้ไกลแล้วนั้นบอลยังเปิดเกมอย่างรวดเร็วซึ่งนอกจากจะขว้างได้ไกลแล้วนั้นบอลมันยังไปตกตรงเท้าเพื่อนร่วมทีมของเขาด้วยแต่นักเตะคนดังกล่าวของอิหร่านจับบอลได้ไม่ดีเองจนทำให้เจ้าบ้านพลาดโอกาสทองในการทำประตูที่ 2 ถึงกระนั้นสุดท้ายแล้วอิหร่านก็ยังชนะไปด้วยสกอร์1-0 อยู่ดีครับสำหรับสาระฟุตบอลก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เจ้าก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องสาระฟุตบอลด้วยนะครับ